ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าอานิสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องควรเรียน ควรท่องจำให้ขึ้นใจ พระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วได้มีตะโพนชื่ออานกะของพวกกษัตริย์ผู้มีพระนามว่าตาสาลหะเมื่อตะโพนแตกพวกกษัตริย์ตาสาลหะได้ตอกลิ่มอื่นลงไปต่อมาไม้โครงเก่าของตะโพนชื่ออานกะก็หายไปเหลือแต่โครงลิ่มฉันใด ภิกษุทั้งหลายในอนาคตเมื่อผู้อื่นกล่าวสูตรที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่างภิกษุทั้งหลายจักไม่ตั้งใจฟังให้ดีไม่เงี่ยหูฟังไม่เข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึงและไม่ให้ความสำคัญธรรมว่า ควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจฉะนั้น แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวโสตที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้รจนาไว้เป็นบทกวีเป็นอักษรวิจิตรมีพยัญชนะวิจิตรอยู่ภายนอกเป็นสาวกภาษิตภิกษุเหล่านั้นกลับตั้งใจฟังด้วยดี เงี่ยหูฟังเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึงและจากสำคัญธรรมว่าควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจฉันใด แต่เมื่อผู้อื่นกล่าวโสที่ตถาคตกล่าวไว้ล้ำลึกมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่าง ก็จักอันตรธานไปฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ว่า เมื่อผู้อื่นกล่าวโสที่ตถาคตกล่าวไว้ลึกซึ้งมีเนื้อความลึกซึ้งเป็นโลกุตตรธรรมประกอบด้วยความว่างเราทั้งหลายจากตั้งใจฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังด้วยดีเข้าไปตั้งจิตไว้เพื่อรู้ทั่วถึงและ ไทยความสำคัญธรรมว่า ควรเรียนควรท่องจำให้ขึ้นใจเธอทั้งหลายพึงศึกษาอย่างนี้ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายนิทานวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่16ข้อที่229หน้าที่317อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ประเทืองปัญญาในพระธรรม